เรียนคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ดิฉัน นางสิริรัตน์ จันนันทะ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านดอนศรีเสริมกสิกร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขต1 รางวัลที่ภาคภูมิใจ ครูผู้ฝึกสอนการแข่งขันเวทคณิตระดับประเทศ ได้รับรางวัลเหรียญเงิน ปัจจุบัน รับผิดชอบสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ประเด็นท้าทาย ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 เรื่อง การพัฒนาความสามารถในการแก้โจทย์ปัญหาทางคณิตศาสตร์ เรื่องเศษส่วน โดยใช้กระบวนการแก้ปัญหาของโพยาร่วมกับการเรียนรู้แบบร่วมมือ TAI ของผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 สภาพปัญหาของผู้เรียนและการจัดการเรียนรู้ หลายท่านทราบเป็นอย่างดีแล้วใช่ไหมคะว่า วิชาคณิตศาสตร์มีความสำคัญในการพัฒนาความคิดอย่างมีเหตุผลเป็นระบบ เพื่อช่วยให้ผู้เรียนสามารถแก้ปัญหาในชีวิตจริงได้ แต่การจัดการเรียนรู้ยังไม่ประสบผลสำเร็จเท่าที่ควร เนื่องจากตัวดิฉันเอง และครูผู้สอนส่วนใหญ่ยังคงใช้วิธีการสอนแบบบรรยายทำให้ผู้เรียนไม่สามารถเชื่อมโยงเข้าสู่การแก้ปัญหาได้ อีกทั้งยังขาดการลงมือปฏิบัติจริง การเรียนรู้ร่วมกัน ซึ่งเป็นปัจจัยที่ทำให้ผู้เรียนเกิดความเบื่อหน่าย จากเหตุผลดังกล่าว ดิฉันจึงต้องการพัฒนาความสามารถในการแก้โจทย์ปัญหาเรื่องของเศษส่วน จึงได้นำเทคนิควิธีการใหม่ๆ เพื่อให้ผู้เรียนได้เกิดการเรียนรู้ นั่นก็คือใช้วิธีการแก้ปัญหาของโพยาซึ่งประกอบด้วย 4 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 ทำความเข้าใจ ขั้นตอนที่ 2 วางแผน ขั้นตอนที่ 3 แสดงวิธีทำ และขั้นตอนที่ 4 ตรวจคำตอบ ร่วมกับการจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือ TAI ที่เน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริงตามความสามารถของตนเอง และเป็นการเรียนรู้แบบเพื่อนช่วยเพื่อน ดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบดังกล่าว จะช่วยให้ผู้เรียนประสบผลสำเร็จในการเรียนมากยิ่งขึ้น วิธีการดำเนินการให้บรรลุผลประกอบด้วย 4 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 ออกแบบการจัดการเรียนรู้ ดิฉันได้ออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้และใบกิจกรรมต่างๆสำหรับผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เพื่อพัฒนาความสามารถในการแก้โจทย์ปัญหาเรื่องของเศษส่วน โดยใช้กระบวนการแก้ปัญหาของโพยาร่วมกับการเรียนรู้แบบร่วมมือ TAI ขั้นตอนที่ 2 ศึกษาคู่มือและแนวทาง ได้ศึกษาคู่มือและแนวทางเกี่ยวกับมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด เรื่องของเศษส่วน รวมถึงวิธีการเขียนแผนการจัดการเรียนรู้ การวัดผลประเมินผล โดยให้สอดคล้องกับกระบวนการแก้ปัญหาของโพยาและ TAI ขั้นตอนที่ 3 นำแผนการจัดการเรียนรู้ไปใช้ เมื่อมีการนำแผนการจัดการเรียนรู้ไปใช้จริง ก็จะมีการบันทึกผล สะท้อนผลให้กับผู้เรียนทราบเป็นระยะ ขั้นตอนที่ 4 การประเมินผลและสรุปผล ดิฉันได้มีการประเมินผลการใช้แผนการจัดการเรียนรู้ และจัดทำรายงาน เพื่อนำผลการที่ได้ไปปรับปรุงและพัฒนาใช้ในโอกาสต่อไป ตัวอย่างคลิปการจัดการเรียนรู้เรื่องเศษส่วน
Out and out. You're the reason that I stay, yeah. Every time I start to contemplate, yeah. Me and your beautiful escape, yeah. I don't want it any other way, yeah. We could go.
ผลลัพธ์เชิงปริมาณ ผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่5/5จำนวน 38 คน มีผู้เรียนที่ผ่านเกณฑ์ร้อยละ70จำนวน 33 คน คิดเป็นร้อยละ 88.37 ผลลัพธ์เชิงคุณภาพ ผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่5/5มีความสามารถในการแก้โจทย์ปัญหาทางคณิตศาสตร์เรื่องของเศษส่วน โดยใช้กระบวนการแก้ปัญหาของโพยารวมกับการเรียนรู้แบบร่วมมือ TARI สูงขึ้น สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน ที่ได้ร่วมทำการประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของตัวดิฉันในครั้งนี้ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการนำเสนอในครั้งนี้จะช่วยให้ท่านคณะกรรมการได้มองเห็นภาพรวมของการจัดการเรียนรู้ในห้องเรียนของดิฉัน ขอบคุณค่ะ